ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไค ฮาแวร์ตซ์กองกลางเชลซีสัมผัสได้ถึงความแตกต่างฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วว่า คือลีกผู้ดีต้องเปลืองพละกำลังสูงกว่าเยอะ ดังนั้นหากอ่อนฟิตก็ยากจะแจ้งเกิดได้ ฮาแวร์ตซ์ซึ่งย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นเกมแรกๆ โดนด่ากระจุยว่าของเก๊อย่างไรก็ตามนักเตะดีกรีทีมชาติเยอรมัน ค่อยๆจับทางดีขึ้นจนถึงเกมถล่มคริสตัลพาเลซ สี่ต่อศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ถือว่าสอบผ่าน งานนี้แข้งดอยส์จึงเปิดใจกับเว็บไซต์สโมสร ว่าแม้ได้ชื่อว่าลูกหนังเมืองผู้ดี แต่ความจริงลีกนี้เถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ไหว มันต่างกับที่เยอรมันมาก และนั่นก็เป็นเหตุผลที่นักเตะบางคนต้องใช้เวลาเพื่อปรับตัว ฮาแวร์ตซ์ยอมรับแบบไม่ต้องมีมาด พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องวิ่งเยอะมาก นักเตะหวดกันอย่างดุดัน อย่างในบุนเดสลีกาเยอรมัน เวลาที่คุณเล่นกับทีมที่อันดับต่ำกว่าบางครั้งมันจะง่ายกว่านี้ ผิดกับที่นี่เวลาเผชิญหน้ากับทีมอย่างเวสต์บรอมวิชหรือไบรตัน พวกเขาสามารถเล่นฟุตบอลที่ดีมาก ความเข้าขารู้ใจกับทีมเมทก็เป็นอีกเรื่องที่ผู้เล่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปี พัฒนาขึ้นตามลำดับตลอด สี่ เกมลีกที่ผ่านมา มันต้องให้เวลาที่จะเชื่อมโยงคนในทีม ผู้เล่นหลายคนเช่นผมไม่มีโอกาสปรีซีซั่น แถมยังมีหน้าใหม่อีกหลายคน อาจต้องใช้เวลาสักหนึ่งเดือนเพื่อให้ทุกคนปรับตัวได้ดี ยิ่งกับนักเตะอายุน้อยที่ย้ายมาจากต่างประเทศ มันคือเรื่องที่ต่างจากเดิมจริงๆ แต่ตอนนี้เรากำลังปรับตัวได้ดี ทีมคุ้นเคยกับการเล่นในสนามมากขึ้น เราต้องเรียกความฟิตให้มากกว่านี้ ซึ่งถ้าทำได้ฟอร์มก็ดีขึ้นไปอีก กับหลายรายการในมือฤดูกาลนี้มีลุ้นประสบความสำเร็จ เพราะเรามีนักเตะที่ยอดเยี่ยม มีโค้ชที่ดี และรวมตัวกันเพื่อแชมป์ นั่นคือเป้าหมายของเรา ฮาแวร์ตซ์ปัจจุบันรายงานตัวทีมชาติเยอรมันเตะกระชับมิตรหนึ่งนัด ตุรกี เจ็ด ตุลาคม และเนชั่นลีก สอง นัด ยูเครน สิบ ตุลาคม สวิตเซอร์แลนด์ สิบสาม ตุลาคม รูเบน ลอฟตัสชีกย้ายไปร่วมทีมฟูแล่มด้วยสัญญายืมตัวสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด การย้ายทีมชั่วคราวจะมอบโอกาสให้มิดฟิลด์รายนี้ได้ลงเล่นในลีกสูงสุดอย่างสม่ำเสมอ โดยเจ้าตัวอยู่ระหว่างการเค้นผลงานกลับสู่ฟอร์มที่ดีที่สุด หลังได้รับบาดเจ็บรุนแรงบริเวณข้อเท้าเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันเก้า ลอฟตัสชีกฟื้นฟูร่างกายกลับมาในช่วงเวลาของการล็อกดาวน์ โดยนับตั้งแต่นั้นเขาลงสนามให้กับสิงห์บลูของแฟร้งค์ แลมพาร์ดไป สิบ นัด เจ็ดจากในนั้นเป็นการลุกจากมานั่งสำรอง เขาเป็นตัวจริงให้พวกเราหลังฟุตบอลกลับมาแข่งขัน โดยพบกับแอสตันวิลล่า รวมทั้งแมตช์แรกของซีซั่นนี้ที่บุกไปเอาชนะไบรตัน กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายไปเล่นในถิ่นคราเวนคอตเทจ โดยเขาจะร่วมงานกับสกอตต์พาร์เกอร์ อดีตมิดฟิลด์เดอะบลู ลอฟตัสชีกเป็นผลผลิตจากทีมอะคาเดมี่ของสโมสร เขาประเดิมสนามให้เชลซีในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสี่ และยิงประตูแรกให้ทีมชุดใหญ่ในเกมที่เอาชนะสคันทอปศึก เอฟ เอ คัพซีซั่นถัดมา เจ้าตัวได้รับเหรียญแชมป์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยลงสนามไป สิบเอ็ด นัดจากทุกรายการ ก่อนจะไปฝึกฝนพัฒนาฝีเท้าด้วยสัญญายืมตัวกับคริสตัลพาเลซ คุณภาพและความสม่ำเสมอในผลงานการเล่นที่เซลเฮิร์สพาร์คทำให้เขาได้รับรางวัลเป็นการลงสนามให้ทีมชาติอังกฤษ ครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าตัวปิดฉากฤดูกาลนั้นด้วยการลงเล่นฟุตบอลโลกที่ประเทศรัสเซีย ลงสนาม สี่ นัดช่วยให้ทีมของเกเรตเซาเกตผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ เขากลับมาอยู่กับเชลซีและได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอภายใต้การคุมทีมของเมาริโซ ซารี โดยช่วงปลายฤดูกาลลอฟตัสชีกโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดในสีเสื้อสิงห์บลูออกมา ลอฟตัสชีกยิงไป สิบ ประตูจากการลงเล่น สี่สิบ นัดรวมทุกรายการ รวมถึงแฮตทริกแรกกับเชลซีในศึกยูโรปาลีกที่พบกับบาเต้โบริซอฟ ไฮไลท์อื่นๆของเจ้าตัวเป็นจังหวะการทำประตูชัยที่คาร์ดิฟ การยิงใส่วัตฟอร์ดและฟูแล่มในบ้าน รวมทั้งลูกยิงเบิกร่องในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แต่จากนั้นอาการบาดเจ็บในการลงสนามที่บอสตันทำให้เขาชวดลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศ เขาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก และอาการบาดเจ็บมันก็เป็นอาการที่หนักอยู่ แลมพาร์ดกล่าวไม่นานมานี้ เขาไม่ได้ลงสนามให้กับสโมสรของเรามากเท่ากับที่เขาต้องการ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง แต่ก่อนที่จะรับบาดเจ็บ รูเบนทำผลงานดีมาก และมีส่วนร่วมกับทีม เขาฟิตสมบูรณ์แล้วดังนั้นเขาสามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่อง โดยเขาจำเป็นต้องได้ลงสนามหลังผ่านการทำงานหนักมากมาย เขาคงได้ลงเล่นเร็วกว่านี้ หากไม่มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้น พวกเราประเมินค่าของเขาเอาไว้สูงมากๆ ผมรู้สึกแบบนั้น และการย้ายแบบยืมตัวอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับตัวเขา ตีมูเอ้ บากาโยโก้จะย้ายไปค้าแข้งกับนาโปลีตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ดาวเตะชาวฝรั่งเศสจะได้ร่วมงานกับเจนนาโร กัตตูโซ กุนซือคนปัจจุบันของนาโปลีอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาก่อน สมัยที่บากาโยโก้ลงเล่นให้เอซีมิลาน เมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า มิดฟิลด์เฟรนช์แมนย้ายมาร่วมทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้โอกาสลงสนามให้สิงห์บลูไปทั้งสิ้น สี่สิบสาม เกม ในยุคของกุนซืออันโตนิโอ คอนเต้ ยิงไป สาม ประตู หนึ่งในนั้นคือเกมการเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเต็ม เกมที่สิงโตน้ำเงินครามเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่เวมบลีย์ จากนั้นแข้งแดนน้ำหอมย้ายไปร่วมทีม เอซีมิลานและโมนาโก ภายใต้สัญญายืมตัว โดยซีซั่นก่อนเป็นการลงเล่นกับโมนาโกได้โอกาสลงสนามไป สี่สิบสาม นัด รวมทุกรายการ ยิงได้ หนึ่ง ประตู บากาโยโก้เกิดที่กรุงปารีส ก่อนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนสโมสรแรนทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศส กระทั่งได้โอกาสเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่หนแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม หนึ่งสัปดาห์หลังวันเกิดอายุครบ สิบเก้า ปีของเจ้าตัว เวลาต่อมาบากาโยโก้เซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมโมนาโกในช่วงตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์รอบถัดมา และมีโอกาสลงสนามให้โมนาโกมากกว่า หนึ่งร้อย นัด ยิงได้ ห้า ประตูตลอด สาม ซีซั่น ก่อนกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของเดอะบลู ฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด เขาเป็นกำลังสำคัญในการพาโมนาโกเบียดปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าแชมป์ลีกเอิงมาครองอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งยังช่วยโมนาโกทะลุถึงรอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผ่านทีมแกร่งทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้ และมีชื่อทำประตูใส่เรือใบสีฟ้าในการเจอกันเกมที่สองด้วย ถึงตอนนี้เจ้าตัวกลับมาค้าแข้งในเซเรียอาอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่ มีสถิติลงสนามทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด เกม โดยการย้ายมาร่วมทีมโมนาโกหนนี้แข้งวัย ยี่สิบหก ปี จะเป็นขุมกำลังสโมสรลุ้นสองโทรฟี่สำคัญ ทั้งเกมลีกและยูฟ่ายูโรปาลีกที่ทัพอัสซูราถูกวางให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับทีมอย่างเรอัลโซซิดาด อาเซตอัลมา รวมทั้งริเยกา ฟิคาโยโทมริกองหลังเชลซีปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบยืมตัวในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนตลาดปิด ฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีได้ลงในพรีเมียร์ลีกแค่นัดเดียวในฐานะตัวสำรอง และมีรายงานว่าสิงห์บลูพร้อมปล่อยเขาแบบยืมตัว เวสต์แฮมคือทีมที่ให้ความสนใจดึงเขาไปเสริมแนวรับ สกายสปอร์ตระบุว่าทั้งสองสโมสรตกลงดีลยืมตัว พร้อมเงินจำนวนหนึ่งได้แล้ว อย่างไรก็ตามโทโมริตัดสินใจในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายก่อนตลาดปิดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ว่าเขาจะอยู่เพื่อสู้แย่งตำแหน่งต่อในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ อีกคนที่ทำท่าจะย้ายออกจากถิ่นเดอะบริดจ์ในช่วงท้ายของตลาดก็คือรูดิเกอร์ แต่สุดท้ายทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ ปารีสแซงต์แชร์กแมงและเอซีมิลานไม่สามารถเจรจาตกลงได้ ทำให้ตอนนี้กุนซือแฟร้งค์ แลมพาร์ดจะมีเซนเตอร์ ห้า คนในทีมชุดใหญ่เชลซี คือเทียโกซินวา เคิร์ตซูมา อันเดสคริสเตนเซน รูดิเกอร์ และโทโมริ รีซ เจมส์ถูกเรียกตัวเข้าสู่ขุมกำลังทีมชาติอังกฤษที่มีการประกาศไปก่อนหน้านี้ แบ็คขวาทีมเชลซีเข้าสมทบกับทีมของแกเรธ เซาเกตสำหรับโปรแกรมทีมชาติ สาม นัด ประกอบด้วยแมตช์อุ่นเครื่องพบเวลส์และศึกเนชั่นลีกพบเบลเยียมกับเดนมาร์ก ก่อนหน้านี้เจมส์ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบคัดเลือกกับอันดอร่าและตุรกี เพื่อนร่วมสังกัดอย่างคาลัมฮัสซันโอดอยและมาร์คเกอร์ฮิที่ปัจจุบันค้าแข้งแบบยืมตัวให้สวอนซีมีชื่อในขุมกำลังสิงโตคำรามชุดเล็กเช่นกัน การถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่แสดงให้เห็นถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของเจมส์ ซึ่งจับจองตำแหน่งแบ็คขวาในทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดโดยยิงประตูสุดสวยใส่ไบรตันในนัดเปิดสนามของพวกเรา เจมส์จะเข้าไปสมทบในทีมซีเนียร์ร่วมกับเพื่อนๆอย่างเมสันเมาท์ เบนชิเวล และแทมมี่อับราฮัม ห้า ประเด็นน่ารู้จับติ้วแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มของเชลซี นี่คือ ห้า ประเด็นสำคัญสำหรับการจับสลากแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันพฤหัสบดี โดยเชลซีอยู่ในกลุ่ม อี ร่วมกับแรนส์จากฝรั่งเศส คราสโนดาจากรัสเซียและเซบียาทีมแชมป์ยูโรปาลีกจากสเปน คู่แข่งหน้าใหม่ การจับสลากหนนี้มอบโอกาสให้เดอะบลูได้เผชิญหน้ากับ สาม สโมสรที่เราไม่เคยแข่งขันในรายการยุโรปมาก่อนเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่การเจอกับโรม่าของอิตาลี บอกโดจากฝรั่งเศส และครูซจากประเทศโรมาเนีย ในรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ดวลทีมเก่าอย่างเร็ว การแข่งขันกับแรนส์มอบโอกาสให้เอดูอาร์เมนดี้ได้เผชิญหน้ากับอดีตต้นสังกัดของเขา ซึ่งเกิดเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากเจ้าตัวย้ายมาเล่นให้กับเชลซี เขาไม่ใช่นักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของสิงห์บลูที่กลับไปเผชิญหน้ากับอดีตต้นสังกัดในเวทีแชมเปี้ยนลีกอย่างรวดเร็ว โดยอันโตนิโอ รูดิเกอร์จากโรม่าปี สองพันสิบเจ็ด ฆวนมาต้าจากบาเลนเซียปี สองพันสิบเอ็ด เปาโลแฟเรล่าและริคาโดคาวันโยจากปอร์โตปี สองพันสี่ เคยเจอกับเรื่องลักษณะนี้มาแล้ว เจ้าพ่อยูโรปาลีก การแข่งขันระหว่างเชลซีและเซบีย่าถือเป็นการพบกันของทีมแชมป์ยูโรปาลีกรวม หก สมัยจาก แปด ปีหลังสุด โดยฝ่ายเราเคยคว้าแชมป์เมื่อปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบเก้า ส่วนทีมดังจากสเปนชูโทรฟี่เมื่อปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก และ สองพันยี่สิบ สโมสรจากประเทศสเปนและอังกฤษเหมาแชมป์ยูโรปาลีกมาตลอด เก้า ปีหลังสุด โดยแอตเลติโกมาดริดในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบแปด กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเจ็ด ก็คว้าแชมป์ได้เช่นกัน เดินทางยาวไกล สิงห์บลูต้องเดินทางไกล สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร จากลอนดอนสู่ตอนใต้ของประเทศรัสเซีย เพื่อไปแข่งขันกับคาสโนดา อย่างไรก็ตามนี่เป็นเส้นทางที่ยาวไกลที่สุด เพียงอันดับที่ สี่ ในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกของพวกเรา เพราะก่อนหน้านี้เคยต้องบินไกล สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ไปแข่งขันกับ อาโปเอล ที่ประเทศไซปรัส เมื่อปี สองพันเก้า จากนั้นเดินทาง สามพันห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ไปแข่งขันกับมัคคาบีเทลอาวิฟ ที่ประเทศอิสราเอลเมื่อปี สองพันสิบห้า และเดินทาง สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ไปพบกับคาราบักที่ประเทศอาเซอร์ไบจานในปี สองพันสิบเจ็ด ลงใต้อีกครั้ง การมีอยู่ของเซบีย่าและแรนส์ในกลุ่ม อี หมายความว่าเชลซีจะต้องแข่งขันกับทีมจากสเปนหรือฝรั่งเศส ในรายการแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งที่ สิบหก จาก สิบเจ็ด ครั้งที่เราเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ ผลล่าสุดที่เราไม่ได้พบกับคู่แข่งจากทั้งสองประเทศ เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ตอนที่พวกเขาพลาดท่าตกรอบแบ่งกลุ่ม เพียงครั้งเดียวจนถึงยุคปัจจุบัน เส้นตายซื้อขายตลาดนักเตะลีกใหญ่ยุโรปตามเวลาในประเทศไทย พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ห้านาฬิกา เช้าวันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบ ลาลิกาสเปน ห้านาฬิกา เช้าวันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบ เกาโชเซเรียอิตาลี หนึ่งนาฬิกา เช้าวันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบ บุนเดสลีกาเยอรมัน ยี่สิบสามนาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบ ลีกเอิงฝรั่งเศส ห้านาฬิกา เช้าวันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบ ดีลที่รับการยืนยัน สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปล่อยตัวดิเอโก ดาโลไปร่วมทีม เอซี มิลานด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาล สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาที Official วูฟแฮมตันต่อสัญญาราอูล คิมิเนส ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที Official ยูซุปโพเซนต่อสัญญากับอาร์บีไลป์ซิกจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที Official บาเยิร์นมิวนิกคว้าตัวมาร์คโรกากองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีจากเอสปันยอนมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโร และเซ็นสัญญาเป็นเวลา ห้า ปีด้วยกัน สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาที Official เซาท์แฮมป์ตันประกาศคว้าตัวอิบราฮิมา ดิอาโลกองกลางชาวฝรั่งเศสจากแบรสมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโร โดยจะเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกัน ศูนย์นาฬิกายี่สิบนาที Official วูฟแฮมป์ตันคว้าตัวรายาน อิดนูรี แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสวัย สิบเก้า ปีจากอองเช่ มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาล สองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที Official ปารีสแซงต์แชร์กแมงประกาศคว้าตัวมอยเซคีนกองหน้าดาวรุ่งจากเอเวอร์ตันไปร่วมทีมโดยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย สี่นาฬิกา Official เอเวอร์ตันคว้าตัวเบนกอดฟรีกองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีจากนอริชซิตี้มาร่วมทีมโดยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยพร้อมเซ็นสัญญายาว ห้า ปีในถิ่นกูดิสันพาร์ค สี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที Official ฮอฟเฟนไฮม์คว้าตัวไรอันเซสยงดาวรุ่งจากท็อตแนมฮอสเปอร์ไปร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยโดยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล สี่นาฬิกาสิบหกนาที Official ปารีสแซงต์แชร์กแมงประกาศคว้าตัวดานิโลเปเรล่ากองกลางชาวโปรตุเกสจาก เอฟ ซี ปอร์โตมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย สี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที Official อินเตอร์มิลานคว้าตัวมัตเตโอดาเมียนจากปามามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมพ่วงออปชั่นซื้อขาด สองจุดห้า ล้านยูโรหลังจบซีซั่น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที Official เซบียาคว้าตัวอุสมาไอดิซีปีกชาวโมร็อกโกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากอาเซตอัลมามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโร สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที Official ฮอฟเฟนไฮม์คว้าตัวเซบาสเตียนรูดี้กองกลางวัย สามสิบ ปีจากชาวเก้ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที Official บาเยิร์นมิวนิกประกาศคว้าตัวเอริกแม็กซิมซูโพโมเต็งจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบไร้ค่าตัวโดยจะเซ็นสัญญาหนึ่งปีด้วยกัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที Official บาเยิร์นมิวนิกประกาศคว้าตัวดักลาสคอสตาจากยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที Official วูฟแฮมตันประกาศปล่อยตัวรูเบนวีนาเกรให้กับโอลิมเปียกอส ยืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดช่วงซัมเมอร์หน้า ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที Official อาร์ บี ไลป์ซิกประกาศคว้าตัวจัสตินไคเวิร์ดปีกดาวรุ่งจากโรม่าด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดในอนาคต ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาที Official อาร์เซนอลประกาศปล่อยตัวมาเตโอเกนดูซี่กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมในศึกบุนเดสลีกายืมตัวใช้งานหนึ่งฤดูกาล ศูนย์นาฬิกาสามสิบสองนาที Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดตัวอเล็กซ์เตลเลสอย่างเป็นทางการจาก เอฟ ซี ปอร์โตด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรบวกออปชั่นเสริมอีกราว สาม ล้านยูโรโดยจะเซ็นสัญญาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด สี่ ปีด้วยกัน ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาที Official เชลซีปล่อยตัวเดมูเอ้ บากาโยโกกองกลางส่วนเกินของทีมไปให้กับนาโปลีใช้งานด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งนาฬิกา Official บาเยิร์นมิวนิกเปิดตัวบูนาซาแบ็คขวาวัย ยี่สิบแปด ปีจากโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโรและเซ็นสัญญา สี่ ปีด้วยกัน หนึ่งนาฬิกาสิบนาที Official ยูเวนตุสประกาศคว้าตัวเฟเดริโก เคียซาปีกชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสอง ปีจากฟิออเรนติน่ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญายืมตัวยาว สอง ปี พร้อมออปชั่นซื้อขาด ห้าสิบ ล้านยูโรในอนาคต หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที Official เซบียาคว้าตัวคาริมเรกิกกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาร่วมทีมโดยค่าตัว สี่ ล้านยูโรพร้อมเซ็นสัญญา ห้า ปีด้วยกัน หนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาที Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัววิลลี่คัมบีวาล่ากองหลังดาวรุ่งวัย สิบหก ปีจากโชโซมาร่วมทีมด้วยค่าตัวรวมโบนัสราว หก ล้านยูโรด้วยกัน หนึ่งนาฬิกาสามสิบสองนาที Official โอลิมปิกลียงประกาศคว้าตัวมัตเตียเดชิโยฟูลแบ็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของยูเวนตุสมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาล สองนาฬิกา Official แจ็ควิลเชียร์ประกาศยกเลิกสัญญากับเวสต์แฮมเป็นที่เรียบร้อยทำให้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์และสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแม้ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงแล้วก็ตาม สามนาฬิกายี่สิบนาที Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศเซ็นสัญญากับอามัดตราโอเร่ปีกดาวรุ่งจากอาตาลันตาด้วยค่าตัว ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรบวกโบนัสอีกราว ยี่สิบ ล้านยูโรโดยนักเตะจะย้ายมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึง สามนาฬิกาสามสิบนาที Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปล่อยตัวคริส สมอลลิงกองหลังส่วนเกินย้ายซบโรม่าด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรบวกออปชั่นอีก ห้า ล้านยูโรโดยจะเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่เป็นเวลา สาม ปีด้วยกัน สี่นาฬิกา Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวเอดินสันคาวานี่กองหน้าวัย สามสิบสาม ปีแบบไร้ค่าตัวหลังจากหัวหอกชาวอุรุกวัยรายนี้หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยคาวานี่จะเซ็นสัญญา หนึ่ง ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก หนึ่ง ปีหากทำผลงานได้ดี สี่นาฬิกาสิบนาที Official บาร์เซโลนาปล่อยตัวชองแกลโตดิโบ กองหลังดาวรุ่งย้ายซบเบนฟิก้าด้วยสัญญายืมตัว สอง ฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบ ล้านยูโรในอนาคต สี่นาฬิกาสิบสามนาที Official อูดิเนเซ่ประกาศคว้าตัวเคราเดลเฟลปีกตัวจี๊ดจากวัตฟอร์ดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย สี่นาฬิกาสามสิบนาที Official เซาแธมป์ตันประกาศคว้าตัวทีโอวอลคอตปีกส่วนเกินของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาล สี่นาฬิกาสามสิบห้านาที Official ลีดยูไนเต็ดเปิดตัวราฟินญาปีกชาวบราซิลวัย ยี่สิบสาม ปีจากแรนส์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านยูโรบวกออปชั่นอีก หก ล้านยูโรและจะเซ็นสัญญาเป็นเวลา สี่ ปีด้วยกัน สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที Official ฟูแล่มประกาศคว้าตัวโจอาคิม แอนเดอร์สันกองหลังชาวเดนมาร์กวัย ยี่สิบสี่ ปีจากโอลิมปิกลียงมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาล ห้านาฬิกาสามนาที Official อาร์เซนอลประกาศปล่อยตัวลูคัส ตอเรล่ากองกลางส่วนเกินของทีมย้ายซบแอตเลติโกมาดริดด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย ห้านาฬิกาสิบห้านาที Official อาร์เซนอลประกาศคว้าตัวโทมัส ปาเต้กองกลางชาวกาน่าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมด้วยค่าตัวราว สี่สิบห้า ล้านปอนด์และจะเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกัน ห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที Official เอเวอร์ตันคว้าตัวโรบินโอเซนผู้รักษาประตูชาวสวีเดนวัย สามสิบ ปี มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลจากโรม่าเป็นที่เรียบร้อย ห้านาฬิกายี่สิบนาที Official ปารีสแซงต์แชร์กแมงประกาศคว้าตัวราฟินญากองกลางชาวบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมด้วยค่าตัวเพียง สาม ล้านยูโรเป็นที่เรียบร้อย ห้านาฬิกายี่สิบห้านาที Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวฟาลคันโด เพลลิสตรีปีกชาวอุรุกวัยวัย สิบแปด ปีจากเพนาโรมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโรเป็นที่เรียบร้อย โดยจะเซ็นสัญญาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ห้า ปีด้วยกัน ห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที Official ฟูแล่มประกาศคว้าตัวโทซิน อาดาราบิโอโยปราการหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย โดยจะเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยกัน ห้านาฬิกาสี่สิบนาที Official ลาซิโอคว้าตัวเวสลีย์ฮูดกองหลังชาวฮอลแลนด์ของเซาท์แฮมป์ตันไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ